ยชนทั้งหลายมีบิดามารดาเป็นต้น ด้วยตลอดกาลนานเทอญ ท่านประธานส่งผ้าขึ้นข้างบนได้เลยค่ะ เดี๋ยวยก ค่ะกราบเรียนเชิญท่านประธานค่ะ ในขณะนี้นะคะประธานสมาคม APLITA ของเรานะคะกำลังนำผ้าขึ้นถวายแด่พระพุทธธรรมและพระสงฆ์นะคะองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าของเราเพื่อเป็นสิริมงคลนะคะให้กับสมาคมการค้านะคะการจัดการโลจิสติกส์อุตสาหกรรมเอเชียแปซิฟิกค่ะขอให้ทุกท่านนะคะร่วมอนุโมทนาไปกับสมาคม APLITA ของเราด้วยค่ะ ขณะนี้นะคะท่านประธานกรภพครองจักรภพนะคะสมาคม APLITA นะคะได้การทำ ถวายผ้าห่มองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรานะคะเป็นที่เรียบร้อยนะคะขอให้ท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะคะในการถวายผ้าห่มองค์ท่านในวันนี้นะคะแล้วก็เป็นความปลื้มปิติในดวงใจของเรานะคะที่เราได้รู้สึกว่าได้มาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ พระนครศรีอยุธยานะคะเป็นความภูมิใจของประชาชนชาวไทยของเราทั้งประเทศนะคะกับสถานที่ วัดศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะคะในประเทศไทย